ที่ผ่านไหมคะ
From everything we were. And it's all because of you, you, you. Did you think I'd forgive? Forget it. All because of you, you, you. It'll be clearer in a second. All because of you.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชิคกี้พายค่ะสบายดีไหมคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะชิคกี้พายมาอยู่ที่ Central Festival Mall นะคะแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะพาทุกคนไปเล่นกับชิคกี้พายแล้วก็ไปเที่ยวกับชิคกี้พายนะคะแล้ววันนี้ค่ะที่พิเศษกว่านั้นนะคะชิคกี้พายมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ยดาโกต้าเองครับ เด็กชายหัวฟูสวัสดีครับ
โอเคค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมมากเลยครับวันนี้
โอเคค่ะทุกคนค่ะเราไปด้วยกันเลยนะคะไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายมาถึงที่นี่ชิคกี้พายไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะแข่งกับดาโกต้านะคะ
ใช่นะครับ
เราคนละครึ่ง
ดาโกต้าต้องชนะแน่นอนนะวันนี้
โอเค ชิคกี้พายต้องชนะเชียร์ชิคกี้พายด้วยนะคะ
เชียร์ดาโกต้านะครับไม่ต้องเชียร์ chickypie นะครับดาโกต้าชนะอยู่แล้ว
ชิคกี้พายชิคกี้พายไม่เอาชิคกี้พาย
ดาโกต้า ดาโกต้า ดาโกต้า
โอเคอย่าเถียงกันตลกมากเลยค่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ my god โอ้ไม่เอานะ
ดาโกต้าชนะแล้ว ไม่เป็นไร
โอเคชิคกี้พายไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะไปหาอะไรเล่นต่อนะคะชิคกี้พายต้องชนะเด็กคนต้าให้ได้นะคะวันนี้โอเค โอเคไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าชิคกี้พายเป็นผู้หญิงขับรถไม่เป็นไม่เป็นไรโอเคไปต่อไปต่อ พาทีเจนนิเฟอร์โลเปซ
I tell her bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it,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  with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it. With it. But you acting shy for.
Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guarantee I can back it up. I can come up for you bluff. Hurry up.
โอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายกับดาโกต้านะคะเหนื่อยมากเลยนะคะเต้นออกกำลังค่ะชิคกี้พายหุ่นดีแน่ดาโกต้าค่ะนี่ชิคกี้พายสวยแน่
มากเหนื่อยมาก แน่นอน ต้องสวยมากแน่นอนคุณดาโคต้าก็ต้อง
เป็นแฟนชิคกี้พายไหมคะ
เป็นครับ
ชิคกี้พายมีแฟนแล้ว
เย้ดาโคต้าก็มีแฟนแล้วทุกคน
อ้าวไม่ใช่แฟนชิคกี้พายเหรอ
ใช่
โอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายจะมาชกมวยนะคะชิคกี้พายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากเลยนะคะชิคกี้พายต้องหาคู่ที่แบบว่าเหมาะสมกับชิคกี้พายค่ะและก็นี่ค่ะ What's your name?
My name is Alexandre.
You ready?
Ready? Okay.
Okay, go.
Let's go.
Oh my god. โอเคชิคกี้พายก่อนนะคะ
Again, again, again.
โอเค one more ใช่ไหมโอเคเขาให้แก้ตัวนะคะหนึ่งสอง
One more.
โอ้ no
That is.
ไม่ ชิคกี้พายแรงไม่พอ Touch down.
I try? Okay.
ตอนนี้คิวของชิคกี้พายอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะหนึ่ง โอเคเอาอีกค่ะ No, it's not work. Thank you. เจ็บมากดูนิ้วชิคกี้พายค่ะ โอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายกับดาโกต้านะคะ ก็พักเรียบร้อยแล้วค่ะดื่มน้ำอะไรเรียบร้ แล้วเราพร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้ชิคกี้พายมีแรงมากแล้วค่ะ เราจะไปเล่นอันไหนต่อนะคะ
เราจะไปเล่นแอร์ฮอกกี้กันนะครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะชิคกี้พายจะไม่ยอมแพ้ดาโกต้าแน่นอนค่ะ
แต่ว่าดาโกต้าก็จะต้องชนะอยู่ดีนะครับ ใช่
ไม่
ใช่
ไม่
ใช่ ใช่
โอเคค่ะทุกคนค่ะมัวเถียงกันอยู่นี่แหละ โอเคไปค่ะ
ไปกันเลย
เย้
ไม่ ไม่ ชิคกี้พายไม่จริงนะ เวลาเล่นชิคกี้พายก็ต้องพยายามตีลูกให้เข้าโก
ไหนลูกอยู่ไหน
มันยังไม่ออกมาเพราะว่าต้องแตะนี่ไงลูกนี้
ต้อง แล้วทำยังไงอ่ะเรา อยู่ตรงไหนอ่ะ
โกอยู่ฝั่งนู้นเหมือนเล่นฟุตบอลชิคกี้พายก็เตะให้มันเข้า
โอเค
โอเค
ดาโกต้าชนะอีกแล้วว่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกชิคกี้พายก็สวยอยู่ดี ทุกคนคะเด็กชายหัวฟูหัวบ้านะคะดูดูดู ดูดูดูไม่ได้หยอดเหรียญไม่ได้หยอดเหรียญ
เล่นแบบประหยัดครับไม่ต้องหยอดเหรียญนะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ตุ้ม
ชนะชนะแล้ว โอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายอยากได้ตุ๊กตาตุ๊กตาเยอะมากเห็นไหมคะเห็นไหมคะว้าวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวชิคกี้พายจะเลือกตุ๊กตาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาจับตุ๊กตากันนะ
โอเค ให้ชิคกี้พายเลือกก่อน
ดาโกต้าชิคกี้พายชอบว้าวนี่ก็สวยอ่ะ
สวยนั้นปลานีโม่น่ารักมากเลย
ดาโกต้าจะเอาตัวไหนให้ชิคกี้พายอ่ะว้าวนี่อันนี้อะไรนะ
อันนี้โดเรมอน โดเรมอนน่ารักมากเลย
ชิพายไม่ชอบโดเรมอนอ่ะชิพายรักชิพายอยากได้เป็นสีชมพูอ่ะสีสวยโอเคทุกคนคะว้าวนี่เป็นรูปเห็ดเอาไหม
ไม่เอา chickypie มันไม่น่ารักเลยมันไม่ใช่สีชมพูมันมีสีชมพูแค่ตัวเดียวเอง
โอเคโอเคงั้นชิคกี้พายเราเอาตัวไหนดีเอาตัวนี้แล้วกันเดินมาทางโน้นแล้วกันนะโอ้ตอนนี้นะคะชิคกี้พายโอเคเอาตัวนี้ไหม
โอ้ตัวนี้ก็ได้นะ
เอาปลาไหม
นีโม่อะ
ชิคกี้พายชอบปลานี่ไงค่ะโอ้ชิคกี้พายเอาตัวนี้ชิคกี้พายเอาตัวนี้
นีโม่ปลามันอร่อยด้วยนะ โอเคเลยชิคกี้พายเรามาเล่นกันเพื่อเอาปลา
โอเคค่ะโอเคเราจะสู้
สู้
เอา โอเคเดี๋ยวเราต้องเติมการ์ดตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่
โอ้ประมวลผลได้แล้วค่ะ โอเคตอนนี้นะคะเราก็หมุนตรงนี้ใช่ไหมคะดาโกต้า
เล่นเลย ใช่เราต้องหมุนตรงนี้
หมุนตรงนี้ใช่ไหม โอเค
โกต้าถือให้ไหม
โอเคเดี๋ยวชิคกี้พายเป็นคนเล่นก่อนนะ
โอเค
ไปแล้วอ่ะ
โอ้เอาตัวไหนดีมันเหมือนกันแต่ว่าตัวไหนจะเอาง่ายกว่าล่ะ
จะลงยังไงอ่ะ
ลงก็ต้องกดปุ่มไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ chickypie มันไม่ได้อ่ะ
โอเคเอามา
มันไม่ได้อ่ะ เอาอีกรอบไหม
เฮ้ยมันไม่แฟร์อ่ะได้แค่รอบเดียวเหรอชิคกี้พายยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อุตส่าห์จ่ายตั้ง10 บาท
โอเค one more
One more time โอเค
time โอเค สแกนสแกนสแกนแล้วชิคกี้พายต้องทำได้แน่
โอเคหรือเปล่า
ราคา VIP ได้นะ
ฮะ
ราคา VIP ได้นะ
มันยังไม่ได้เลย
ราคาลูกค้า VIP โอเคทุกคนค่ะเครื่องนี้อะชิคกี้พายทำพังแล้วนะคะเอาเครื่องนี้ก็ได้เอาชินจังก็ได้โอเค
โอเค และชิคกี้พายก็ได้ทำเครื่องพังนะครับ
ค่ะแล้วก็เงินก็ หมด
หมดอีกแล้วนะครับ
ตอนนี้นะคะรอพี่หมีไปแลกตั๋วให้ค่ะ
เหนื่อยจังเลยวันนี้
ชื่อเหนื่อยมากอ่ะ ที่เหนื่อยไม่ใช่หรอกเพราะกล้องดาโกต้าหนักมาก
ขอโทษนะกล้องดาโกต้ามันใหญ่มากเลย
โอเคถือเองได้แล้วค่ะเย้ชิคกี้พายจะได้สวยค่ะ
โอเค
ไม่เอาไม่เอา
ที่รักเราเป็นแฟนกัน
เราเป็นแฟนกันแล้วนะคะชิคกี้พายมีแฟนแล้วทุกคนค่ะเป็นแฟนชั่วมาก
เป็นแฟนแต่ว่าแฟนคนเนี้ยเล่นไม่เก่งเลยเล่นอะไรก็แพ้หมดเลย
แพ้เหมือนกัน
แพ้2 รอบเองนะ
โอเคตอนนี้นะคะชิคกี้พายไปซื้อบัตรมาใหม่แล้วนะคะโอเค ไม่ได้ไม่ยอมแพ้ค่ะวันนี้
ถ้าเรายอมเราก็จะไม่ได้ปลาหรือชินจังกลับบ้านไปนะครับ
โอเคเริ่มค่ะถือกล้องค่ะ
เริ่มกันเลยโอเคครับ
ชี้ไผ่เริ่มหนึ่งใช่ไหม โอเค
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ มันไม่ ได้เลยอ่ะ
โอเคตอนนี้ก็เป็นดาโกต้านะคะที่จะต้อง จับตุ๊กตาให้ชิคกี้พาย
ถ้าไม่ได้จะเป็นอะไรไหมเนี่ยชิคกี้พาย
เป็นค่ะถ้าไม่ได้ดาโกต้าต้องกิน ทาบาสโก1 ขวด
ไม่ ทาบาสโก้เผ็ดมากเลยโอเค
โอเคงั้นก็ต้องทำให้ได้
ดาโกต้าจะพยายาม
โอเค ทาบาสโกเผ็ดมากโอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเปลี่ยนไปเครื่องอื่นแล้วกันนะคะโอเคไปทางนี้ทางนี้ตัวนี้สวยมากอะดาโกต้า
เอาปลาให้ชิคกี้ ปลาสีชมพูโอเค
ชิพายจะเอาอะไรเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้
อันนี้เนาะ
โอเคเอาตัวนี้เอาตัวนี้โอเคสแกนเลย
โอเค ดาโกต้าจะพยายาม
โอเคดาโกต้าจะทำเพื่อชิคกี้พายให้ได้นะคะดาโกต้าดาโกต้า
นี้ใช่ไหม
ดาวดาว
ดาโกต้าได้กินทาบาสโก้1 ขวดแน่เลย
ดาโกต้าได้กินทาบาสโก้1 ขวดถ้าใครที่อยากจะดูดาโกต้ากินทาบาสโก้1 ขวดนะคะก็คลิกเข้าไปที่ช่องเด็กชายหัวฟูนะคะอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็
ใช่ครับติดตามดาโกต้านะครับไม่ต้องติดตามชิคกี้พาย
ดู ติดตามชิคกี้พายด้วยค่ะเพราะชิคกี้พายสวยค่ะเรา
ชิคกี้พายสวยที่สุดในโลกนะครับต้องติดตามชิคกี้พายนะ
เย้ชิคกี้พายสวยที่สุดในโลกค่ะโอเคค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับชิคกี้พายนะคะชิคกี้พายเหนื่อยมากชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ
ดาโกต้าก็รักทุกคนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย